สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะ สิเอามื้อปลงศพอ้ายพี่น้องเอ้ย พระเพิ่นขึ้นมาให้บุญ <coughs> เฮาก็มาจับกล้องพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ ยามมื้อเช้าสิเงียบๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย คนบ่ค่อยหลายปานใด
สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ข้าวบิณฑบาต กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงฮับ ฮับแล้ว ขอจงอุทิศกุศลผลทานส่วนนี้ ไปหาดวงวิญญาณของท้าวอาจ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ขอให้ดวงจิตวิญญาณของท้าวอาจ จงมาฮับเอา ซึ่งของกินของทาน มีข้าวปลาอาหาร ทั้งของหวานและของคาว ที่พ่อแม่อ้ายเอื้อยน้อง ได้เฮ็ดให้แล้ว ได้สร้างให้แล้ว ถ้ามาฮับเอาแล้ว ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าได้เสวยสุข ขอให้ได้เสวยสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าต่อเท่า เข้าสู่นิรพาน ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุพี่น้อง
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะ ลังอายุโทภาลโตติโนวัน
หยาดน้ำพี่น้อย
โต ปฏิภาณโตสุขัจจาก ตาเมตาเวสุขังโชอติคาจติอายุงทัสวะปะลังวันนังสุขังจาปฏิภาณโตติกายุยาสวะโหติยาตายาตุนาจัง
อื้อหือ
เมจุปฏิติตาติกาลตังอิกายตาตานาโชปะกัมปติโชยติธัมโมจายังนิตาชิโตเปตานาปุจจากตาอุลลาปาลัญจภิกขุ
นี่พี่น้องเนาะ
บ่แล้วไปเอามาให้มันครบแล้วเด้อบาดนี้อันนั้นเรียบร้อยสองเฮ็ด
เอ้ยเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเอาตอนเพลกับตอนสูตรมงคล ให้มันได้ทำนั้น เออ
พระเพิ่นขึ้นมาให้บุญพี่น้องเนาะ ตอนเช้า ตอนบ่ายนี่ก็สิได้ ส่งสการเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียนเชิญญาติพี่น้องพี่น้องเอ้ยผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะมาร่วม ส่งสการอ้ายเพิ่นมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อ
สูตรมงคลเอาไว้
วานคำวานนี่ก็ฝนตกป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยมื่นหูมื่นตาบ่ขึ้นเลย
บ่วัน
โพดโพว่าฝน
บัดสิไปเลยถาม
อันนี้เงินใส่บาตรบ่
อย่าไปเว้านำนะอันนี้ พวกกันเราเทิง
อืม อืม
บ้านลุงแม่มิน อ้ายแม่อีมินบ่มีบ่
บ่มีมีแต่เห็ดขอน บ่มีเห็ดนางฟ้า
มีแต่เห็ดขอน
เห็ดขอนก็เอา
เห็นบ่มีแต่เห็ดขอน
เห็ดขอนก็เอา
เห็ดขอนเห็ดขาวบ่
เออ
เออเห็ดขาวนี่ปะ
เห็ดขอนนี่แหละมันแซ่บ
จังว่าแต่เก่าเพิ่นเก็บก็ได้อยู่เทื่อละอันนี้
โทรบอกเราลูก
เขาเก็บเขาอันนั้นบ่เขาไปเอาเมี่ยงคอนมันไว้บ่
แบบมันมีเสื้อเด้ปะ
นะ โทรบอกให้เขาเก็บ แล้วให้เขาไปเอา
เบิ่ง เราสิไปเจ้าว่าเรามีบ่อนอันนั้นล่ะบ่จักถามเราเบิ่ง
บ่นะ
บ่เตี้ยมีบ่อนแล้วเอาเห็ดน่ะ
ยัง
นี่แคนดา
เดี๋ยวนี้แคน
เบิ่งโทรถามเขาเจ้าก่อนคันสิมี
แคน จะเข้าไป
โทรสั่งเอาในนี่มันได้เท่าไรแล้วให้เขาไปเอาอยู่นี่
เออ
เห็ดตัวนี้มันสิแซ่บกว่าเห็ดตัวนั้น
จังว่า
คันบ่ใส่เป็นนัวก็บ่แซ่บดอก
แม่นน่ะเด้
เห็ดขอน
เงิน
เดี๋ยวโทรถามเบิ่งเห็ดให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากมาใส่พาข้าว
ถามเบิ่งนี่
เออ เดี๋ยวมาถามเพิ่นเบิ่งก่อน
มาขอเลข
ด่าโทรถามเบิ่งก่อน ถ้ามันได้ก็จั่งเอา
เห็ดขอนมีอยู่บ่ล่ะบ่าว เออ ได้ยินอยู่บ่ เห็ดขอนออกอยู่บ่วะ เออ มีอยู่บ่วะ
นาโมง นาโมง
มันยังออกอยู่บ่เห็ดขอนเจ้าน่ะ
นี่เขาโทร
เขาเจ้าอยากได้ มีอยู่บ่
โอ้ย มันบ่พอได้ขายดอก มันมี เอาเมื่อวานก็เก็บดอก
เออ คันว่าบ่ได้แล้วก็อย่าแล้วซะ
เดี๋ยวเอามาวางเลย
เออ ว่าง่ายๆ มันบ่หลายเนาะ เออ ขอบใจ ขอบใจ
ฮะ ดกแล้วแล้ว
มีมันบ่พอสิได้ขาย
ฮะ เบิด
มันบ่หลาย
มันจะก
เออ
เอาแค่กินเนาะ
แม่น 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 ไอ้ทองห้องหยังเด้ พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังมาซอย <coughs> เอื้อยน้องพี่น้องเอ้ย จัดเตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กันกินยามเช้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่างานอันนี้บ้านเฮาเพิ่นสิยอแขกแต่ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าก็มีแต่เอื้อยน้องผู้อยู่มาซอยนี่แหละ เฮ็ดสู่กันกิน แล้วก็ตอนเที่ยงแขกเพิ่นสิมาโฮมเด้พี่น้อง ตอนสวยๆ นี่ 8-9 โมงนี่ แขกสิหลาย ก็กะเกียมอาหารการกิน เดี๋ยวพี่น้องมาซอยพี่น้องเนาะ ซอยกันเฮ็ด กะเกียมอาหาร ยอแขกเลย โต๊ะตั้งเพิ่นก็ได้ อันใดอะ
ไว้นั่นเด้
จักสามกองบ่
แกน่ะเอาสามกอง แล้วก็เห็ด
อันนี้เฮาไปเฮาสิแลกเงินกีบนี่
เออ เอาเห็ด เห็ดนางฟ้าคันมีก็เอา บ่มีก็เอาเห็ดขาวนั่นแหละ เห็ดน่ะก็เอา 3 โล 4 โลนั่นน่ะเนี่ย โลปะ ปลาน่ะเอา 6 โล
ปลาน่ะ 6 เนาะ
เออ
ปลา 6
แล้วบักพริกมาตำบักหุ่ง
มันบ่อะไรปานนั้นก็ได้ค่ะ
เอาจักโล
สามบ่
แกงไว้เอา
แล้วยามว่าอยาก
เออ เว้าเถิงว่าคันมีเห็ดนางฟ้าเอา 3 โล
เออ เห็ดขาวแน่
เอาแต่เห็ดขาวมาใส่แกงหวาย
เออ เอาไว้ในนั้นซะเนาะ
เออ กับปลา 6 โล แล้วก็หมากพริกแดงมาตำบักหุ่งเท่านั้นแล้ว
เท่านั้นเนาะ ซุมอันปลาแดกแป้งนัวเด้
ปลาแดกแป้งนัวนี่เขาเอาในนี้
แล้วมันสิพออยู่บ่เงินพันเดียว
บ่พอก็เอานำลาวตื่ม เงินไปแลกก็ได้แต่ 600,000 ปลาย
600,000 ปลาย
บัดปลาก็ 5-6 โลมันก็
ปลาก็
5 โลจักแสน 300,000 ปลาย
300,000 เห็ด
เห็ดก็เอา เห็ดขาวก็เอา เอาจักโลหนึ่งจักเห็ดขาว
แล้วก็หวายแล้ว
แล้วแกงใส่หวายได้
หมากพริกตำบักหุ่งเนาะ
เออ เอาตื่มเท่าใด เอาตื่ม
จักแหละ เฮาก็บ่จักว่า
เงินกีบหั้นก็เอาตื่มจักสาม
เออ โอ้ย บ่ปานนั้นนะปะ เฮาว่าจักแสน จักแสนนี่ก็พอแล้ว เออ
แสนหนึ่ง แสนปลายนี่ก็ได้นะ
เพิ่นให้ไปปากช่องไปซื้ออัน
ให้มันมาทันทีเลย นี่แหละสิ
ซื้อปลา แต่งให้ไปซื้อปลาพี่น้องเอ้ย แน่เพิ่นไปเลยเด้อฮะ ใช้ลุงสูงเด้อซะ
โอ้ย ก็อยู่นี่แหละ
ส่งในวัดนี่นะวะ <laughs> นั่นพี่น้องเอ้ย กำลังเตรียมพี่น้องเนาะ เอ้ย น้องผมมาซอยกัน